หากจะกล่าวถึงตำนานความรักและการรอคอยของประเทศไทยเราแล้ว ก็จะมีแทบทุกภาคของบ้านเรานะคะ และโดยส่วนมากก็จะเป็นตำนานความรักที่โศกเศร้า แต่จะอยู่ในสถานที่ที่สวยงาม จนต่อมาก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำท้องถิ่น และที่ถ้ำผานางคอยของจังหวัดแพร่ ก็เป็นอีกหนึ่งตำนาน ที่มีทั้งเรื่องราวของความรัก ที่ต้องรอคอย ด้วยแรงอธิษฐานจนกลายเป็นหิน สวัสดีค่ะ และใน อี พี นี้ทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเรา จะขอนำเสนอตำนานของถ้ำผานางคอย ที่ตั้งอยู่ในอำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ที่เป็นตำนานความรัก และด้วยแรงอธิษฐานจึงเกิดเป็นถ้ำผานางคอยแห่งนี้นะคะ ซึ่งถ้ำผานางคอยนี้เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหินปูน ที่ตั้งอยู่กลางป่า ถูกปกคลุมด้วยพันไม้มากมายในอดีต เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด โดยเฉพาะกวางป่า จนเป็นที่มาของชื่ออำเภอร้องกวางของจังหวัดแพร่ จนเมื่อต่อมาความอุดมสมบูรณ์ต่างๆก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จนเหลือเพียงภูเขาหินปูน และภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยสวยงาม เป็นประติมากรรมธรรมชาติ ซึ่งตัวถ้ำอยู่บนหน้าผาสูง ห้าสิบ เมตร มีความลึก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร มีลักษณะโค้งงอไปทางซ้ายและขวาถึง สาม ตอนด้วยกัน ภายในถ้ำผานางคอยจะมีหินงอกหินย้อย ซึ่งแต่ละจุดจะมีเกล็ดหินเป็นประกายระยิบระยับแตกต่างกันถึง สิบสาม จุด ได้แก่ หนึ่ง คูหาสวรรค์วิเศษ สอง เทพอารักษ์นครา สาม นาคาสถิต สี่ งามพิษ ห้า อนงสนาน หก หิมพานต์พิจิตร เจ็ด เนรมิตม่านแก้ว แปด มรกตเพลิดเพลินวิจิตรา เก้า บูชาพระมุนี สิบ นาทีชนเนตร สิบเอ็ด ทานเทพอธิษฐาน สิบสอง คชสารพิทักษ์ สิบสาม ลานรักพระนาง และหินนางคอย จะอยู่ถัดจากลานรักพระนาง โดยจะเป็นหินปูนที่หยดย้อยลงมา เกิดเป็นรูปทรงเหมือนกับผู้หญิงสาว กำลังก้มหน้าอุ้มลูก นั่งอยู่บนแท่นหิน ซึ่งหินนางคอยนี้มีตำนานเล่าถึงความเป็นมาไว้ว่า เมื่อประมาณ แปดร้อย ปี ณ อาณาจักรแสนหวี มีกษัตริย์องค์หนึ่ง ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์มีพระราชธิดาที่ทรงเลอโฉมองค์หนึ่ง นามว่า อรัญญนี พระนางทรงมีพระทัยโอบอ้อมอารี ในคราวหนึ่ง พระนางทรงสำราญทางชลมาศพร้อมด้วยข้าราชบริพาร แต่เรือพระที่นั่งได้ถูกพายุพัดกระหน่ำจมลง เหล่าข้าราชบริพารพากันหนีเอาตัวรอดจนหมด เหลือแต่คะนองเดช หัวหน้าฝีพายหนุ่มได้เข้าช่วยเหลือพระนางไว้ได้ทัน และพาพระนางเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย ด้วยความใกล้ชิดและสำนึกในบุญคุณ และความจงรักภักดีที่ได้ช่วยชีวิตให้พ้นจากอันตราย จึงเกิดเป็นความรักอมตะในดวงใจ ระหว่างข้ากับเจ้า และไม่ว่าบุรุษสตรีใดในพิภพนี้ ย่อมไม่อาจจะหลีกเลี่ยงในโลกีวิสัยไปได้ พระนางได้ประพฤติร่วงประเพณีผิดกฎมนเทียนบาน จึงถูกลงโทษขนาดทรงตั้งครรภ์ คะนองเดชผู้ซื่อสัตย์ได้เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยพระนาง และพาหนีไปพร้อมกัน ทหารหลวงออกติดตามมาจนพบ และเล็งธนูหมายจะยิงคะนองเดช แต่ลูกธนูพลาดไปถูกพระนางกลางพระอุระ ประจวบกับเป็นเวลาพลบค่ำ คะนองเดชจึงอุ้มเจ้าหญิงเข้ามายังถ้ำแห่งนี้ และด้วยความรักอันบริสุทธิ์ พระนางอรัญญนีได้บอกให้คะนองเดชรีบหนีไปเสียก่อนที่ทหารจะตามมาพบ เจ้าหญิงได้พูดกับคะนองเดชว่า หญิงจะรออยู่ที่นี่จนกาลปวสาน ดังมีคำกล่าวไว้ว่า อรัญญนีจะคอยพี่อยู่ที่นี่ แม้นร้อยปี นานเท่านาน ยังคงหวังขอเฝ้าคอย แม้นจะสิ้นลมพลัง ชาติหน้ายังคงคอยพี่อยู่ที่เดิม และมีคำอธิษฐานที่เขียนไว้ภายในถ้ำดังว่า จะอยู่ใยไปเล่าให้เศร้าจิต ขาดมวลมิตรและพี่น้อง ตัวเราก็เป็นหญิงลูกซ้ำมาตาย คนรักของข้าคงวางวาย ชาตินี้ไม่มีหวังดังตั้งใจหมาย ขอบอกฝากฟ้าถึงองค์พระสุธา ลูกขอลาตาย แม้นชีวิตวางวายกลายเป็นผี ก็จะถือรักเดียวใจเดียว จะขอคอยพระสวามี จนกว่าจะย้อนคืนมา ขออย่าให้ข้าทุกข์ทรมาน แม้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตณซอกผา จงดลบันดาลตัวข้าอรัญญนี กลายเป็นหินให้สิ้นชื่อ ถือรักเดียว ซึ่งนี่เป็นแรงคำอธิษฐานให้ร่างกายเป็นหินของเจ้าหญิงอรัญญนี ก่อนสิ้นพระชนในอดีตพันปีที่แล้ว ซึ่งวันนั้นเป็นวันเพ็ญเดือนสิบสอง พระจันทร์เต็มดวง และด้วยแรงอธิษฐานทำให้ร่างของพระนางกลายเป็นหิน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก มือโอบพระโอรสไว้บนตัก โดยเบื้องหน้าของพระนางมีหินย้อยเป็นรูปหัวใจ อันขาวบริสุทธิ์ ประดับด้วยเพชร กลิ้งอยู่แวววาว เป็นสัญลักษณ์ของดวงใจรัก อันมั่นคงปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ และนี่จึงเป็นที่มาของตำนานชื่อถ้ำผานางคอยนะคะ และยังมีอีกตำนานของถ้ำผานางคอยเล่าไว้ว่า คนองเดชได้พาพระนางอรัญญนีหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำ และได้ออกไปหาอาหารโดยให้พระนางรออยู่ในถ้ำ แต่ด้วยโชคร้ายทหารที่ตามมาพบและได้สังหารเขาเสียก่อน พอพระนางรู้ว่าสวามีตาย จึงตั้งจิตอธิษฐานว่าจะรอคอยให้สามีกลับมาตลอดไป และด้วยอานุภาพของการตั้งจิตอธิษฐาน นางจึงกลายเป็นหิน เงยหน้ามองปากถ้ำ รอคอยการกลับมาของชายคนรัก จนถึงปัจจุบันนี้ และถ้าหากถอยยืนห่างออกมาประมาณ สิบ เมตร จึงจะมองเห็นได้ชัดว่าเป็นรูปร่างเหมือนผู้หญิงอุ้มลูก ถัดจากหินนางคอยไปเล็กน้อย จะพบปากถ้ำอีกด้านหนึ่งที่สูงขึ้นไป ซึ่งปากถ้ำด้านหลังมีความกว้าง สิบห้า เมตร เปิดให้แสงสว่างส่องลอดเข้ามาภายในถ้ำ ซึ่งจะมีความคล้ายกับถ้ำพระยานครของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่จะมีแสงแดดส่องลอดลงมาได้ ทำให้เกิดเป็นความสวยงามตามธรรมชาติอีกสถานที่แห่งหนึ่งเช่นกัน และก่อนที่จะถึงปากถ้ำด้านหลัง ชาวบ้านยังได้นำพระพุทธรูปมาตั้งไว้เพื่อให้ผู้ที่ไปท่องเที่ยวชมความงามของถ้ำผานางคอยแห่งนี้ ได้กราบไหว้ขอพรก่อนที่จะเดินทางกลับได้อีกด้วยนะคะ ปัจจุบันถ้ำผานางคอยแห่งนี้ได้รับการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีการติดตั้งไฟและป้ายบรรยายประวัติศาสตร์ในแต่ละจุด และในเดือนเมษายนของทุกปีช่วงเทศกาลสงกรานต์ จะมีการจัดงานถ้ำผานางคอย ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสกับความสวยงามตามธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่สืบเนื่องจากตำนาน สำหรับบรรยากาศภายในถ้ำผานางคอยแห่งนี้ จะมีความเย็นไม่ว่าอากาศข้างนอกจะร้อนแค่ไหน หากเข้าไปภายในถ้ำก็จะมีไอของความเย็นตามธรรมชาติ หากมาในหน้าฝน ภายในถ้ำจะมีน้ำในระดับที่สูง และมีม่านน้ำตกที่สวยงามจากช่องของถ้ำ ที่ในเวลาหน้าร้อนจะมีแสงแดดส่องลงมาแทน ซึ่งตำนานรักถ้ำผานางคอยนี้ จะด้วยความบังเอิญหรือเหตุผลใด ที่ตำนานรักผานางคอยของจังหวัดอุบลราชธานี ที่มีความคล้ายคลึงกันทั้งเนื้อเรื่องและชื่อสถานที่ ผู้เล่าเลยอยากจะขอนำตำนานรักผานางคอยของจังหวัดอุบลราชธานี มาเล่าเพิ่มเติมให้คุณผู้ฟังได้รับฟังพร้อมกันไปด้วยเลยนะคะ ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ นางพญาอินถา ซึ่งเป็นหญิงสาวรูปงาม นางเป็นบุตรสาวของตระกูลสูงศักดิ์แห่งเมืองจำปาสักประเทศลาว นางได้มานั่งณผาแห่งนี้ทุกวัน เพื่อรอคอยการกลับมาของสามีที่ออกไปรบ แต่แล้ววันหนึ่ง นางก็ได้ทราบข่าวร้ายของการเสียชีวิตของสามีของนาง ยังความโศกเศร้าเสียใจอย่างยิ่ง บนหน้าผาแห่งนี้ ซึ่งก็เป็นอย่างที่ผู้เล่าได้ข้อมูลมา จึงรู้สึกว่า ตำนานทั้งสองนี้มีความคล้ายกันอยู่ทั้งเนื้อเรื่องและชื่อสถานที่ ทั้งที่อยู่กันคนละทิศคนละภาค และผานางคอยนี้เป็นวัดที่อยู่บนยอดเขา มีพระยาภุชงค์นาคราชตั้งตระหง่านอยู่ริมหน้าผา มีชื่อเต็มว่า วัดสวนหินผานางคอย ซึ่งถ้าเรามองลงมาจะเห็นแม่น้ำโขงไทยลาว ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากผาแต้ม ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี หากท่านใดสนใจก็ไปเที่ยวชมกันได้นะคะ ขอกลับมาสู่เรื่องราวของถ้ำผานางคอยของจังหวัดแพร่กันต่อนะคะ โดยผู้ที่ดูแลถ้ำผานางคอยนี้เคยเล่าไว้ว่า ก่อนวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือน มักจะมีผู้นิยมเสี่ยงโชคนำแป้งมาทาที่ฐานหินย้อยของนางอรัญญนีตามความเชื่อ และเมื่อได้เงินจากการถูกรางวัลมาแล้ว ก็จะกลับมาและนำเงินมามอบให้ เพื่อใช้เป็นเงินบูรณะถ้ำผานางคอยต่อไป และหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจจะไปเที่ยวชมที่ถ้ำผานางคอยแห่งนี้ ถ้ำผานางคอยแห่งนี้ ห่างจากตัวจังหวัดแพร่ประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร เปิดให้เข้าชมได้เวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา ปิดเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา ควรเตรียมรองเท้าที่เดินทางสะดวกนะคะ เพราะต้องเดินเข้าชม และต้องใช้ความระมัดระวังในการเดิน เพราะทางเดินภายในถ้ำเป็นทางเดินตามธรรมชาติ หากต้องการเห็นภายในถ้ำแต่ละจุดอย่างชัดเจน ก็ควรจะพกไฟฉายไปด้วยนะคะ และหากต้องการให้อาหารกวาง ก็สามารถซื้อได้ในที่ที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ หรือจะเตรียมผลไม้ติดไม้ติดมือขึ้นไปด้วยก็ได้นะคะ สำหรับอาหารและน้ำดื่ม มีพร้อม สามารถหาซื้อได้ข้างบนเลยค่ะ หากคุณผู้ฟังท่านใดเดินทางไปจังหวัดแพร่ ก็อย่าพลาดที่จะมาท่องเที่ยวที่ถ้ำผานางคอยแห่งนี้ให้ได้นะคะ และหากมีความผิดพลาดประการใดทางช่องเรื่องเล่าจากวรสิงห์ของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ